อาหารเป็นยาละผักปลากินดี อากาศดีๆและชีวีโสภา ออกกำลังกาย สบายอุรา อารมณ์หรรษาและเฮฮาทั้งปี
สวัสดีครับพบกับผมเก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับนะฮะครับเราก็จะมี ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ มานำเสนอท่านตลอดนะครับนะฮะ โดยเฉพาะนะครับนะฮะร่างกายของคนเรานี่นะครับมันมาจากธรรมชาติครับ มันเป็นส่วนย่อของจักรวาล ถ้าเรากินเป็นครับอายุยืนครับ เพราะร่างกายมนุษย์เนี่ยมันประกอบขึ้นจากธรรมชาติ มันมีพลังงานสารอาหารจากแร่ธาตุต่างๆ ที่ธรรมชาติผลิต และมนุษย์ก็ผลิตดัดแปลงจากธรรมชาติก็มีโซเดียมเกลือแกงแมกนีเซียมซึ่งมีอยู่ในกล้วย ถั่วเหลืองผักโขมปลาต่างๆครับ แล้วก็โพแทสเซียมนะครับแคลเซียมเนี่ย ในผลิตภัณฑ์นมหัวไชเท้าเต้าหู้กุ้งแห้งฟอสฟอรัสสังกะสี ก็มีในอัลมอนด์ครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับนะหอยนางรมเต้าหู้ยี้ไข่ปลาตับปลาก็มีธาตุโครเมียมก็มีในธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะครับ ถั่วต่างๆเห็ดต่างๆตับกุ้ง ธาตุเหล็กก็จะมีในไก่ ตับไข่ถั่วเหลืองปลาสาหร่ายงา เราต้องรู้จักปรุงแต่งอาหารให้มันกลมกลืนอย่าให้ธาตุใดธาตุหนึ่งมากเกินไป หรือขาดเกินไปอาหารทุกมื้อนะครับจึงไม่ควรขาดพริกไทยถั่วต่างๆเห็ดต่างๆวันนี้นะครับเราจะก็เสนอเมนู กะเพราเห็ดฟางหมูสับ ตามผมมาในครัวเลยครับ ทำยังไงครับนี่นะครับนะอันนี้ก่อนที่จะปรุงก็นี่เลยนะครับน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองนะครับนะฮะ ล้างทุกอย่างแล้วครับไม่ว่าจะเป็นกะเพรานะฮะเห็ดพริกต่างๆเนี่ยเราล้างปั๊บเนี่ยไอ้เคลือบต่างๆที่มันสารเคมีที่มันเกาะมาครับมันก็จะหลุดหายไป แล้วเราก็จะกินอาหารอย่างสบายใจไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรเคลือบแฝง เข้าไปร่วมอยู่ในกระเพาะเรานะครับนะฮะ ครับตอนนี้เปิดไฟนะครับเราจะทำการปรุงแล้วครับนะก็ใส่นี่แหละครับ น้ำมันมะพร้าวลงไปก่อนนะครับนะฮะ อันนี้สิครับมัน3อย่างครับนะฮะมีพริกสดพริกแห้งแล้วก็กระเทียมนะครับโขลกมาให้พอดีพอดีนะครับคือจริงๆนี่นะผัดกะเพราเนี่ยบางทีเขาบอกว่าโอ้โหกินมันฉุนแรง ท่านไม่รู้หรอกครับมันจะไล่โควิดนะครับมันจะขับเหงื่อด้วย อาหารของไทยเรานี่นะฮะ มันเหมือนยาโบราณก็ถือว่ากินอาหารให้เป็นยานะครับนะฮะพอผัดหอมได้ที่แล้วนะครับเราก็จะใส่หมูแล้วครับนะฮะ ใส่หมูลงไปนะฮะหมูที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ ผัดให้มันเข้ากันนะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะปรุงด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองนะครับ เราก็นี่แหละครับเอาไปรอบๆนี่เลย รอบๆกระทะนะครับแล้วก็ผัด ตามมาด้วยน้ำตาลทรายแดงครับตามด้วยเห็ดฟางนะครับ ตอนนี้จะปรุงด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับนะฮะ กะเอานะครับนะฮะ อย่าเอารสเค็มมากไม่ดี เสร็จแล้วครับนะ ก็ใส่ด้วยครับพริกชี้ฟ้านะครับเพิ่มสีสันมีแดงๆหน่อยมันก็แลดูน่ารับประทานนะครับนะฮะนี่แหละครับปิดท้ายด้วยเลยครับใบกะเพราครับนะฮะ พอกลิ่นหอมออกมาครับปิดไฟได้เลยครับ ชิมเลยครับกลิ่นมันหอม ยั่วยวนชวนเหลือเกิน รสมันกลมกล่อมล้ำอร่อยแซ่บเลยครับ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว และฉลากทองครับนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพครับทุกครัวเรือนขาดไม่ได้ครับสำหรับวันนี้ชมแล้วอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี